สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ Happy New Year ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ปีนี้ปีกระต่ายน้อยน่ารักนะคะ โอเค ดังนั้นวันนี้เข้าสู่เดือนแรกของปีใหม่ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา ให้กับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ราศีธนูซึ่งเป็นราศีสุดท้ายในทั้ง สิบสอง เดือนนี้นะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูนี้ หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ท่านเกิดช่วงนี้หมายถึงท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตรวจเช็คดวงชะตาตามราศีนี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่ทาโรตนี้ แล้วก็อิงจากไพ่เลนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ เพราะว่าถ้าถ้าดูแบบลัคนานี้เขาจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากไปคำนวณก่อนนะว่าท่านเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร แต่ถ้าเป็นราศีอย่างเดียวนี้ ก็จะคำนวณจากว่าท่านนี้เกิดอยู่ในช่วงวันที่นี้เดือนนี้อย่างเช่น ตอนนี้ท่านที่เกิดราศีธนูก็หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าธันวาไปจนถึงวันที่โอ้โทษทีวันที่สิบหกธันวาไปจนถึงวันที่สิบห้ามกรานะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ เราก็มาตรวจเช็คดวงชะตากัน และก่อนที่เราจะมาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านเกี่ยวกับเรื่องปีชงก่อนนะคะ เพราะว่าตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะ หลักโหราศาสตร์จีนจะกำหนดปีชงเอาไว้ดังนี้นะคะ คือก่อนอื่นแม่หมอขอบอกกล่าวไว้ก่อน คำว่าปีชงนี้ มันก็หมายถึงการปะทะ หรือเป็นลบนะคะ หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เรานี้อึดอัดหงุดหงิด เจ็บไข้ได้ป่วย มีปัญหามีเคราะห์ อันนี้คือปีชงความหมายจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะชงกาแฟนะปีชงก็คือมันเป็นพลังงานลบนะคะ ไม่ใช่บวก ทีนี้ตามหลักโหราศาสตร์จีนบอกไว้ว่า ปีชงหลักหรือปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น จะหมายถึง คนที่เกิด ปีระกานะคะจำไว้นะคะ ปีชงหลักหรือปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงท่านที่เกิด ปีระกานะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามขอให้พศที่ท่านเกิดนั้นในปฏิทินบอกว่าเป็นปีระกาก็หมายถึงปีนั้นนะคะ ต่อไป เขาจะกำหนดเป็นปีชงร่วมนะคะ ปีชงร่วมนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่มีพลังงานลบน้อยน้อยกว่าปีชงหลักนะคะ ก็คือมันจะมีปัญหาหรือว่ามีเคราะห์น้อยกว่า ปีชงร่วมนี้จะมีอยู่สามคนเกิดอยู่สามปีนี้ หนึ่ง คนเกิดปีชวดนะคะอันนี้ชงร่วมนะคะ สองคนเกิดปีเถาะ สามคนเกิดปีมะเมียนะคะ สามปีเกิดหมายถึงคนที่เกิดสามปีนี้คือปีชวดเถาะมะเมียอันนี้คือปีชงร่วม ดังนั้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะนี้ คนที่เกิดปีชงนี้จะต้องมี ปัญหาในรูปแบบใดแบบหนึ่งก็คือจะต้องมีเคราะห์ในเคราะห์ในเคราะห์หนึ่งนะคะ และเคราะห์นั้นจะมีมากหรือมีน้อย บางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของเรา ขึ้นอยู่กันกับการที่เราสร้างสมบุญบารมีบุญกุศลนะคะ จะเกิดมากเกิดน้อยมันอยู่ที่บุญกุศลนะคะ อยู่ที่บารมีของแต่ละคนด้วย หากแม้นใครสร้างคุณงามความดีสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศลมีบุญบารมีมาก บาปเคราะห์ก็จะมีน้อย ดังนั้นใครที่ตกปีชงจะเป็นชงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือชงร่วม จากที่จะมีทุกข์หนักๆมันก็จะกลายเป็นทุกข์เบานะคะ แต่ถ้าใครไม่สร้างคุณงามความดีอะไรเลยและไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศลและบุญเก่าก็ไม่มีอันนี้จะมีข้อหนักๆด้วยนะคะ เคราะห์ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยบางคนก็เกิดอุบัติเหตุบางคนก็สูญเสียแห่งความสูญเสียความรักกับคนที่เรารักนะคะ หรือบางคนก็เสียพลังจิตพลังใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือบางคนก็ปวดแปบในหัวใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นอารมณ์ใส่กันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ปีชงมันจะรวมหมายถึงอย่างนี้ ทีนี้ว่าปีชงหลักปีชงร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามหลักวิชาโหราศาสตร์ มันจะเป็นบาปเคราะห์ที่หนักมากก็คือจะมีเคราะห์มากนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าถ้าใครมีบุญบารมีมากหมายถึง จากบุญเก่าและบุญใหม่ที่สร้างมามีบารมีมาก จากที่มันจะมีเคราะห์หนัก มันกลับกลายไม่มีเคราะห์อะไรเลยมันจะเป็นแบบตรงข้ามไปเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในชีวิต ในปีนี้นะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้ โอเค ต่อไปเรามาดู ดวงชะตาของท่าน ที่เกิดใน ราศีธนูประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูพื้นฐานดวงแล้วพื้นฐานดวงชะตาของท่านนี้ ดวงชะตาของท่านตัวท่านนี้เดือนมกรานี้ จะโดดเด่นในเรื่อง แห่งการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะขอความสว่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะบางคนก็ไปทำบุญทำทานตรงนั้นตรงนี้ไปทำบุญเก้าวัดไปทำบุญหลากหลายวัดไปทำบุญอยู่ประจำตักบาตรสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนา นั่งสมาธิสวดมนต์สร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีทำทานนะคะ รักษาศีลอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่เกิดราศีธนูมักจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ และเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็น แสงสว่างที่สร้างให้คุณนี้ ได้มี โชคมีลาภหรือว่ามีแต่สิ่งที่ดีงามหากแม้นว่าคาใดที่เหมือนมันจะมีเคราะห์เข้ามาบุญกุศลที่เราสร้างบารมีที่เรามีอยู่นี้มันก็จะขจัดบ่วงเวรบ่วงกรรมนี้ออกไปได้นะคะด้วยบุญกุศลด้วยบุญบารมีท่านจะมีเดชเดชะยิ่งนักนะคะ อันนี้โดยโดดเด่นโดยสถานะทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงในเดือนมกราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาเจาะ ทีละเรื่อง มาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ กล่าวโดยเป็นภาพรวมๆแล้วภายในเดือน มกราคมนี้ ดวงการงานของท่านดีการงานการเรียนดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดหรือทำธุรกิจส่วนตัวในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งหรือแม้กระทั่งนักศึกษาเล่าเรียน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีในเดือนมกรานี้ แต่ที่นี้ว่าคำว่าดีนี้ มันจะเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนดีจริงๆจะอยู่ในช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลัง คือนับตั้งแต่ วันที่สิบห้ามกราไปจนถึงสิ้นมกรานะคะช่วงนี้ด้านธุรกิจการงานของท่านจะโอเคนะคะท่านจะได้ยิ้มท่านจะได้เป็นปลื้มในการงานที่ท่านเป็นอยู่ช่วงระหว่างต้นต้นเดือนมกรามาจนถึง อ่าครึ่งคือถึงวันที่สิบ สิบกว่า ด้านการงานมันยังไม่ได้ดังใจดังหวังนะคะท่านยังต้อง ตึงเครียดอยู่สักนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็จะมีคนมาช่วยเหลือในด้านหน้าที่การงาน หรือมีคนมาแนะนำเรื่องการงานให้กับท่านในทาง หมายถึงอาจจะมีคนที่เก่ง เก่งในเรื่องการงานแล้วมาช่วยเหลือในการงานของท่านทำให้ท่านนี้สร้างงานได้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะจะมีตัวช่วยที่ดีมีคนมาสนับสนุนมีคนมาแนะนำในด้านการงาน นักศึกษาก็เช่นกัน พอครึ่งเดือนหลังก็จะมี เพื่อนมาช่วยติวข้อสอบให้นะคะดังนั้นท่านก็สอบผ่านหรือว่า เมื่อท่านเรียนจบแล้วเมื่อไปสมัครงาน ถ้าหากแม้นว่าช่วงต้นเดือนท่านไปสมัครก็สมัครไว้ก่อนถ้าหากว่ามีเกณฑ์เรียกตัวเข้าทำงาน ก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งเดือนครึ่งเดือนหลังนะคะก็คือครึ่งเดือนหลังเดือนมกรานั่นแหละเขาถึงจะเรียกท่านเข้าทำงานนะคะ ช่วงต้นต้นเดือนไปถึงครึ่งเดือนนี้อาจจะต้อง นิ่งๆอยู่อย่างนั้นดังนั้นท่านไม่ต้องไปตึงเครียดนะคะเมื่อท่านรู้แล้ว ทีนี้เรามาดูด้านการเงิน สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนี้ เหมือนบุญหนุนนำก็ว่าได้หรือเหมือนบุญเก่ามาหนุนนำนะคะ หรือด้วยสติและมันสมองความเฉลียวฉลาดของท่านหรือด้วยศักยภาพที่ท่านมีอยู่ มันจะเป็นแสงสว่างและพร้อมกันนั้นท่านช่วงนี้ท่านก็จะเน้นด้านทำบุญทำทานสวดมนต์ แสงสว่างจากกุศลผลบุญและหลายสิ่งหลายอย่างทั้งบุญภาวาสนาทั้ง บุญบารมีที่ท่านมี มันจะก่อเกิดให้ตัวท่านนี้ ได้บังเกิดมีโชคมีลาภด้านการเงินการทองในช่องทางใดทางหนึ่ง นะคะการเงินถือว่าเดือนมกรานี้ ดีเยี่ยมมากๆเลย บางคน ไม่ต้องทำงานอะไรเลยท่านก็มีโชคลาภในการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะก็จะมีเงินมีมีเงินทองเข้ามาจากช่องทางนั้นช่องทางนี้มากมายทำให้ได้เป็นปลื้มในด้านการเงินดีมากๆเลยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะคุณงามความดีที่ท่านสร้างมาหรือผลกุศลและผลบุญที่มีอยู่หรือด้วยดวงชะตากำหนดลิขิตเอาไว้นะคะ ดังนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ จะสำเร็จและสมหวังในด้านการเงินจะดีการเงินจะดีเยี่ยมเลยนะคะ โอเค เงินดีที่หนึ่งเลยงานก็ดีที่สอง ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะคือดีอยู่แต่ยังไม่ค่อยดีมากนักนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะคะ เรามาพูดถึงความรักของคนโสดอยู่ ด้านความรักคนโสดนี้ ดวงชะตายังไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านมีคนมารักมาชอบ มันก็ยังเอาเป็นจีรังยั่งยืนไม่ได้นะคะ มันเหมือนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันจะเป็นในรูปแบบนี้ หรือมาบอกรักเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราว พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องที่ทำให้มันไม่ลงเอยลงตัวนะคะสำหรับคนโสดนะคะ จะเป็นอย่างนี้ หรือบางคน มาบอกรักพอขั้นบางคนเราเป็นผู้หญิงจากที่บอกว่าก็เป็นจริงพร้อมบอกว่าจะดูแลอะไรเราขั้นพอเราเอ่ยปากเรื่อง ให้ช่วยเหลือด้านการเงินการทองอย่างเงี้ย อ่าปรากฏว่าไม่ช่วยเหลือ ดังนั้นความรักมันก็เลยต้อง ผลักออกจากกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็ไม่มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ดังนั้นก็ความรักสำหรับคนโสดก็ถือว่า ยังไม่ลงเอย ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสด <laughs> อยู่เย็นเป็นโสดนะคะ โสดและดีนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว มาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์ มันก็ยังไม่สวีทหวานกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่มันไม่ได้จืดชืดเย็นชาต่อกัน เพียงแต่ว่า ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็มี มีมีความคิด มีความคิด ที่จะร่วมกัน สร้างสรรค์ในเศรษฐกิจในครอบครัวของตัวเอง เพื่อให้มันดีขึ้น ก็คือต่างคนก็มุ่งหน้าสร้างงานสร้างเงิน สร้างเงินเพื่อที่จะให้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อจะได้มีความเป็นอยู่ในสถาบันครอบครัวอย่างมั่นคงที่แบบ เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้น ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาสวีทหวานกัน เพราะช่วงนี้ช่วงเดือนมกราคมนี้ มันเหมือนโอกาสดีในทีทองของท่าน ที่ท่านจะโชคดีในเรื่องการเงิน ดังนั้นท่านยังเป็นปลื้มในการเงินที่จะมีมา ก็เลย <coughs> ให้ความสนใจกับคู่ครองน้อยลง แต่ความรักยังมั่นคงนะคะ ท่านที่เกิดราศีธนูในช่วงเดือนมกรานี้ เอาเป็นว่า ถ้าวันที่หนึ่งสมมติว่าท่านไม่ไม่มีโชคแต่บางคนมีโชคก็มีไป คือภายในเดือนมกราจะเป็นวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกมกราก็ได้นะคะ คือมันจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งตัวท่านนี้จะมีโชคในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง พวก เล่นหุ้นหรือว่าซื้อลอตเตอรี่หรือ จะเป็นหวยฮานอยหวย ลาวหวยอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะท่านจะมีโชคในการเสี่ยงโชคมีเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามา บางคนอาจจะบุญนำ ให้ท่านนี้มีโชคทั้งวันที่หนึ่งทั้งวันที่สิบหกเลยก็ได้นะคะ แต่บางคนก็อาจจะมีวันที่หนึ่ง แต่พอวันที่สิบหกก็ไม่มีหรือบางคน ไม่มีวัน ไม่มีวันที่หนึ่งไม่มีโชควันที่หนึ่งแต่พอเข้าวันที่สิบหก บุญก็หนุนนำทำให้ท่านมีโชคลาภในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วยังไงก็ตามภายในเดือนมกราคมนี้นะคะหากแม้นว่าใคร ยึดติดยึดมั่นเกี่ยวกับ เรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ชอบ ในเรื่องการ สร้าง งานให้มันเกิดเงินหรือสร้างเงินให้เกิดเงิน ท่านก็จะมีโชคในรูปแบบนี้นะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบเล่นหวยไม่ชอบซื้อลอตเตอรี่แต่ท่านก็จะมีโชคลาภจากผลงานหรือจากช่อง ทางใดทางหนึ่งหรือว่ามีคนมาอุปถัมภ์ค้ำจุนท่านนะคะ คือมันโชคลาภมันมีกันหลากหลายรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่กล่าวโดยสรุปแล้วท่านโชคดีในการเงินจริงแท้แน่นอนในเดือนมกราคมนี้ ทีนี้เรามาดูว่าท่านมีเคราะห์ไหม ท่านที่เกิดราศีธนูนี้ก็เหมือน บุญธรรมกรรมแต่งก็คือท่าน ช่วงเดือนนี้ท่านก็คือสร้างบุญสร้างกุศลมีบุญบารมีมาก ดังนั้นเคราะห์ต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นกับท่าน บุญกุศลที่ท่านสร้างมามันก็ขจัดบ่วงเวรบ่วงกรรมออกไปให้หมดสิ้น ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรอันใดที่จะมาทำท่านได้นะคะ ศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายทั้งปวงก็พ่ายแพ้ท่านไปหมดเลยนะคะเอาเป็นว่าท่านก็สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขดีไม่มีเคราะห์นะคะไม่มีเคราะห์ ทีนี้ เรามาดูปัญหา ปัญหามีไหม ท่านที่เกิด ราศีธนูจริงๆแล้ว ท่านก็ไม่มี ปัญหาในเรื่องการงานและการเงิน แต่ว่าบางท่าน จะมีปัญหาคือเรื่องแห่งความรักสำหรับคนโสดนะคะ คือจะมีปัญหาเฉพาะความรักกับคนโสด ปัญหานั้นก็คือมันมีรักเข้ามาอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีคนมารักมาชอบมาจีบอยู่ แต่ว่ามันลงเอยไม่ได้นะคะ มันไม่สำเร็จ มันสำเร็จคือมีรักเข้ามา มีคนมารักมาชอบมาจีบเรา แต่มันยังไม่สมหวัง มันมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันยังลงเอยลงตัวไม่ได้นะคะ นี่คือปัญหา กล่าวโดยสรุปแล้ว กล่าวโดยสรุปสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่เกิด ราศีธนูก็คือท่านจะร่ำจะรวยจะเฮงเฮงปังปัง มีแต่โชคมีแต่ลาภมีเงินโชคลาภสะพัดเข้ามาอยู่เนืองเนืองนะคะสะพัดเข้ามาอยู่เนืองเนืองเป็นกอบเป็นกำก็มีนะคะ จะร่ำจะรวยนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอ จบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ถ้าว่า ความแม่นยำนี้มันจะมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ความแม่นยำนี้จะมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทีนี้ว่าหากแม้นว่า ใครต้องการที่จะมาตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้ว ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แล้วท่านก็จะแม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ยิปซีนี้ แล้วท่านก็จะได้มีพลังงานจิตพิเศษ มี sixth sense อันแรงกล้ามีญาณสัมผัสพิเศษจากครูบาอาจารย์นี้ เปิดทางให้ท่านนี้เลือกไพ่เฉพาะที่เป็นดวงของท่านโดยตรงนะคะ หรือหากแม้นว่า ท่านไม่สะดวกมาดูดวงกับแม่หมอที่บ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ไกลกัน เพราะหนึ่งบ้านอยู่ไกลกัน สองมาดูกับแม่หมอต้องเสียค่าครูนะคะ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยการเปิดกล้องวิดีโอ แล้วแม่หมอก็เอาวันเดือนปีเกิดท่านมารวมกันกับไพ่ ท่านสามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเอง เพราะว่า แม่หมอจะเปิดญาณสัมผัสพิเศษให้กับท่าน แล้วท่านก็จะได้มี sixth sense อันแรงกล้า เลือกเฉพาะไพ่ที่เป็นดวงชะตาของท่าน แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แต่ถ้าหากแม้นว่าท่านไม่สะดวก มาดูกับแม่หมอ ไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ก็ไม่เป็นไร ขอเพียงให้ท่านนี้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอ ที่แม่หมอเอาลงไว้บน YouTube นี้นะคะ เพราะใน YouTube นี้แม่หมอจะลงคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศี ในเดือนหนึ่ง จะลงทั้ง สิบสอง ราศีตั้งแต่ราศีมังกรไปจนถึงราศีธนู และแม่หมอก็ตรวจเช็คดูดวงชะตา ทั้ง สิบสอง เดือนในหนึ่งปี ตรวจทั้ง สิบสอง เดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น หากแม้นว่า ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆที่ยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี กับแม่หมอนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอ มากด Subscribe นะคะ แล้วท่านก็จะโชคดี โดยการเมื่อกด Subscribe แล้ว หากท่านอยากจะ รู้ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรรู้ ว่าท่านนี้ดวงชะตาดีดีหรือไม่ดี แต่ไม่อยากจะมาดูกับแม่หมอเพราะมันได้เสียค่าครู ดังนั้น เมื่อท่านมากด Subscribe แล้ว ท่านก็คอมเมนต์เขียนถามแม่หมอได้แม่หมอแม่หมอตรวจดูดวงชะตาให้ท่านฟรีนะคะไม่คิดสตังค์เลยนะคะฟรีนะคะโดย ให้ท่านนี้ บอกว่าท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดเดือนอะไรเกิดปีพศอะไร แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะหนึ่งคำถามนะคะ ว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไร จะอยากจะรู้เรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือความรักหรือข้ออะไรก็เขียนถามมา แม่หมอพร้อมยินดีที่จะตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านด้วยความจริงจังและจริงใจโดยการใช้ญาณสัมผัสพิเศษเป็นสมาธิอย่างมาก เพราะฉะนั้น เมื่อแม่หมอตอบเช็คดวงชะตาให้กับท่านแล้ว เมื่อแม่หมอก็อยากจะ บอกกล่าวให้ท่านได้รู้ว่าเมื่อแม่หมอตอบแล้วขอให้ท่านนี้ช่วยไปอ่านคอมเมนต์ที่แม่ตอบแม่หมอตอบดูดวงชะตาของท่านด้วยนะคะ ช่วยไปอ่านด้วยนะคะว่าแม่หมอตอบดวงชะตาให้ท่านนี้เป็นอย่างไรนะไม่ใช่เขียนถามมาแล้วก็ไม่ไปอ่านในคำตอบเลย ถ้าแม้นว่าท่านเขียนถามมาแล้วไม่ ไม่ไปอ่านในคำตอบก็ไม่ต้องเขียนมานะคะ เพราะว่าการตอบคำถามจากแม่หมอนี้ แม่หมอตอบด้วยความรู้สึกใจจริงจังและจริงใจโดยใช้จิตสัมผัสพิเศษจากครูบาอาจารย์และไพ่นี้อย่างมากด้วยความเต็มใจอยากจะตอบคำถามให้ท่านได้รู้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และการตรวจเช็คนี้เป็นการดูภาพรวมนะคะอย่าลืมความแม่นยำมันจะเกิดกับคนหมู่มาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนแล้วพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะและแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ และแม่หมอก็ให้ handle ช่องแม่หมอไว้ตรงนี้นะคะ handle ของแม่หมอก็คือ S ศูนย์ ทู Destiny S ศูนย์ ทู Destiny นะคะท่านจดจำ handle ของแม่หมอไว้แล้วก็จดไว้แล้วบอกกล่าวผู้คนทั่วไปหากใครต้องการที่จะตรวจเช็คดูดวงชะตา ให้เขากดไปที่ handle ของแม่หมอคือ S ศูนย์ ทู Destiny แล้วก็จะได้เจอช่องของแม่หมอที่ตรวจเช็คดวงชะตาแล้วท่านก็ได้ search หาดูว่าท่านเกิดราศีอะไรนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ ขอบคุณอย่างมากและก่อนจากไป แม่หมอก็จะให้พรกับท่านอนุโมทนาบุญให้ท่าน ขอให้บุญนี้หนุนนำท่านขอให้ท่านทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขทั้งใจและกาย และขอให้ท่านทุกท่านนี้จงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสัพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเทอญสาธุเพียง ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you so much. Thank you so much.